แอฟทักษอรโผล่คอมเมนต์ทันทีหลังกรรชัยลั่นให้1 ล้านถ้าแต่งงาน ต้องบอกเลยว่าทำเอาคนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับลุ้นและเชียร์หนักมากค่ะ เมื่อแอฟทักษอรกับนนกุลยอมรับว่ากำลังคุยกันอยู่จริง แต่สถานะตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน ซึ่งฝ่ายชายกำลังตามจีบอยู่ แต่ถ้าหากใช้คำว่าแฟนเมื่อไรคำว่าภรรยาติดจรวดแน่นอน ล่าสุดในรายการสามแซบพิธีกรตัวพ่อผู้กุมความลับแอฟนนกุลอย่างหนุ่มกรรชัย ก็ได้พูดลั่นออกมากลางรายการว่า ถ้าแอฟทักษอรแต่งงาน 1 ล้านบาทพี่จ่ายให้เลย โดยอินสตาแกรมโพลีพลัสจัดให้ได้ออกมาเผยคลิป พร้อมกับแคปชั่นว่าเถ้าแก่หนุ่มประกาศใส่ซองงานแต่งแม่แอฟ1 ล้านบาท จรวดหรือจะขีปนาวุธก็มาดี ซึ่งก็ทำให้แอฟรีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีเลยว่า ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแอดกรรชัย จนแฟนคลับคอมเมนต์ต่อเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าพยานรักเพียบลุ้นแม่แอฟแต่งอีกรอบเมื่อไหร่ดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่า